เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย <coughs> มิตรในเรือนเสียงแหบมาแล้ว <laughs> คนเป็นภูมิแพ้นี่ก็เนาะ ก็เป็นปัญหาของโรค ตาหูปากคอจมูกและลิ้น <laughs> เอาเมื่อวานนี้พูดถึงเรื่อง พราหมณ์ โกณฑัญญะ พราหมณ์โกณฑัญญะเนี่ย ทูลรายงานพระลักษณะของ พระ สิริสุทโธทนะราชกุมาร ราชาสมเด็จบรมกษัตริย์จึงตรัสถามพราหมณ์ทั้ง8ว่า เหตุนี้จริงหรือประการใดเตพราหมนา พราหมณ์ทั้งหลายกราบทูลว่าจริงทุกประการจึงตรัสถามว่าสิริสุทโธทนะราชกุมารนั้น อ๋ออันนี้ว่าไปแล้วเรื่อง คราวนี้ก็มา ทรงพิจารณาเมื่อทราบพระลักษณะของ พระเจ้าสิริสุทโธทนะราชกุมารพร้อมทั้งจริยาวัตร เรียบร้อยแล้วก็ทรงพิจารณาว่า บุคคลเช่นนี้นี่แหละจึงจะสมควรกับพระราชธิดาของเรานี่นะทรงเห็นแล้วนะ ทรงพิจารณาเห็นทั้งสองพระองค์เหมาะสมกันอย่างยิ่ง เมื่อได้ทรงสดับก็เบิกบานพระกมลปราโมทย์ จึงตรัสสรรเสริญโดยพระสารพระคาถาว่า ธัมมันเยจเรสุจริตังเป็นอาทิแปลเนื้อความว่าเบื้องว่าบุคคลใดประพฤติซึ่งสุจริตธรรม มิได้ประพฤติการทุจริต และบุคคลผู้นั้น ก็จะนอนเป็นสุขทั้ง อิทโลกแล ปรโลก แล้ว ทรงพระจิตนาว่า ธิดาของอาตมะ ก็มีพระชนพรรษาได้16ปีบริบูรณ์อันหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าสีหนุ ราช ก็เป็นขัตติยสกุลอันใหญ่ ทั้งมีพระมหันตเดชานุภาพแผ่ไปทั่ว สกลชมพูทวีป แล้วบริบูรณ์ไปด้วย พลสารสินทบ และธาตุทาสี อีกสรรพโภคสมบัติก็มีเป็นอันมาก ทั้งกอบด้วยบุญญาธิการมหันตปริวาร อิสริยยศปรากฏเป็นเอกอัครราชราชาธิบดี มิได้มีกษัตริย์พระองค์ใดเสมอสอง ครองราชธานีกบิลพัส เป็นใหญ่ในสักยะ รัฐชนบท ทั้งพระราชโอรสสิริสุโธทนะมหาราชกุมาร ก็ประกอบด้วยบุญญาธิการสมภารเป็นมหัศจรรย์ แม้ได้อภิเษก สองครองกัน กับแม่สิริมหามายาธิดาของอาตมะนี้ ก็จะเป็นอัคร นราธิบดีในแผ่นดินพื้นสกลชมพูทวีป อันนางอื่นสักหมื่นแสนก็บ่มิเทียมเทียบเสมอ ด้วยธิดาของอาตมา สมควรที่จะเป็นอัครกัญญามิ่งมเหสีแห่งองค์บรมขัตติยาธิบดีอดุลยราชวงศ์ เห็นเลยว่าสมควรกันอย่างยิ่งเลย ไม่มีบุรุษใดหรือว่าสตรีใดจะมาเสมอสอง เท่ากับ ทั้งสองพระองค์นี้แล้ว เป็นหนึ่ง แล้วก็ตรัสให้เลี้ยงดู พราหมณ์ทั้ง8อย่างบริบูรณ์สมบูรณ์ ให้บริโภคภัตตาหารอย่างดิบอย่างดีกันเลยทีเดียว เมื่อทรงพิจารณา เมื่อทรงพระจินตนาดังนี้ โสมนัสชาโตก็พระปิติบังเกิดในพระกมลสันดาน จึงดำรัสสั่งสุบัติมหาอมาตย์ว่า ท่านจงไปสู่สำนักอัครเทวีแห่งเรา แล้วเล่าเหตุอันพราหมณ์ทั้งหลายนี้มา ให้แจ้ง แล้วให้ตกแต่งโภชนาหารมาเลี้ยงทวิชาจารย์ อาตมะ อมาตย์รับพระองค์การแล้วไปกราบทูลพระราชเทวี พระราชเทวีทรงทราบเหตุแล้ว นานัคระสโภชนัง สัมปาเทตวา ก็ให้ตกแต่ง นานัคระสโภชนาหารมาพระราชทานพราหมณ์ทั้ง8ให้บริโภคตามรับสั่ง ส่วนพระสิริมหามายาพระราชธิดาเสด็จประพาสพระราชอุทยานอยู่ จนเวลาสายันก็เสด็จลงจากรัตนบัลลังก์ ก็มาทรง มงคลราชรถยานนารีคเนหิ ปริวาเรตวา แวดล้อมด้วยอเนกนิกรปริวาร คืนเข้าสู่พระนคร สมเด็จพระ ราชบิดรจึงรับสั่งให้ มหาพระราชธิดา มาเฝ้าให้สถิตร่วมบวรมัญจาอาสน์กับพระองค์ แล้วให้หาพระขัตติยราชวงศ์แลหมู่อมาตย์มีเสนาบดีเป็นอาทิ กับทั้งเศรษฐีคฤหบดี และพระอัครมเหสีแห่งองค์ มาสโมสรสันนิบาตพร้อมกัน ตรัสปรึกษาว่า ซึ่งเหตุอันใดใครจะ เห็นมิควรประการใด เพื่อที่จะไต่ถามความว่า พระราชโอรสแห่งเมืองกบิลพัสแล้วก็ พระธิดาแห่งเราเนี่ย จะอภิเษกสมรสกันเนี่ย จะมีความเห็นกันเป็นประการใดท่านทั้งหลายนะ ก็เรียกมาประชุมสโมสรสันนิบาตก็คุยกัน ที่ประชุมเห็นชอบถวายพระราชธิดาสิริมหามายา ไม่มีใครขัดเลย <laughs> โอ้ <laughs> ถ้าพูดกันอย่างแบบในภาษาบ้านเราก็ถูกครับท่านดีครับพี่อะไรนะ ถูกครับพี่ดีครับท่านเนี่ย <laughs> ไม่มีใครขัดเลย เตชนาชนทั้งหลายได้สดับรับสาธุการพร้อม ยินยอมชื่นชมด้วยกันทั้งสิ้น จึงตรัสสั่งอามาตย์พนักงานให้จัดแจงนิวาสถานให้พราหมณ์ทั้ง8อยู่อาศัยสำนักในราตรีวันนั้น ครั้นเวลารุ่งเช้าจึงให้พาพราหมณ์เข้ามาเฝ้า พระราชทานภัตตาหารให้บริโภคเสร็จแล้ว ก็โปรดพระราชทานรางวัลโดยสมควร กับทั้งราชบวร บรรณาการตอบแทน ไปถวายพระเจ้าสีหนุราช ตรัสอนุญาต ยอม ถวายพระราชธิดาแล้วก็ส่งพราหมณ์ทั้งปวงกลับคืนไปยังกรุงกบิลพัสราชธานี เมื่อตกลงคุยกันเป็นที่ดิบดีเรียบร้อยแล้วเห็นยอมชอบสมควรแล้วก็ ส่งพราหมณ์กลับไปพร้อมกับของขวัญ มอบของขวัญไปให้ฝากของขวัญไปให้พระเจ้าสีหนุราชด้วย โอ้ ฝ่ายเมืองกบิลพัส ฝ่ายทางเมืองกบิลพัสวันนั้นพระเจ้าสีหนุทรงพระสุบินสองข้อด้วยกัน ในการวันนั้นส่วนสมเด็จพระเจ้าสีหนุราช เสด็จโสรสสงสุคันโททกธารา แล้วเสวยพระกรยาหารในเวลาเช้า แล้วเสด็จออกยังพระโรงราชพินิจฉัย พรั่งพร้อมไปด้วยหมู่เสวนากามาตย์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทโดยลำดับ ปาจีน ทิสัง โอโลเกตวา ทอดพระเนตรไปฝ่ายปราจีนโลกธาตุโดยช่องสีหบัญชรปราสาท ทรงสถิตเหนือราชอาสน์ราชบัลลังก์ดำรัสสั่งบังคับ ให้ราชกิจ แก่หมู่อมาตย์ตามราชประเพณี ครั้นเวลาสายันสมัยก็เสด็จ คืน เข้าไปในที่รัตน มณเฑียรสถานเสวยบวรกระยาหารเสร็จแล้ว ล่วงเข้าราตรีการก็เสด็จเข้าสู่สิริ คันพไสยาสน์ ทรงบรรทมเหนือ บวรมันจะอาจ นิทรารม ครั้นล่วงถึงปัจจุสมัยราตรีการ ก็เสวยซึ่งนิพพานสุบินนิมิต มหัศจรรย์ประหลาด อันสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกธาตุไม่เคยฝัน ในพระสุบินนั้นปรากฏ เป็นความสองข้อด้วยกันอ้าว เมื่อนอนหลับฝันเสวยพระว่าเมื่อว่าราชการเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็ไปเสวยพระกยาหารยันค่ำ ก็เข้าที่บรรทมอ้าว11 นาทีเข้าไปแล้ววันนี้ก็คงจะได้แค่ฝันแค่สองอย่างเนาะ ยังไม่ทันได้ถึงเนื้อความฝันก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร